แล้วอันนี้ใส่นู่นเอานู่นรูใหญ่ปะ ตามโอกาสครูบาอาจารย์ขึ้นใจเท่าไหร่ เนาะ สาธุ เป็นบุญวาสนาพลานิสงส์ เอาเลยเนี่ย ผู้มีวาสนาที่ร่วมบุญอานิสงส์ในครั้งนี้ ร่วมบุญอานิสงส์นำกัน ร่วม จงรองรับเป็นบุญวาสนาเป็นพลานิสงส์เป็นสุขอุดมเจริญยิ่ง อ้าวผู้มาร่วม อ้าวทั้งนอกก็เรียนเชิญได้เด้อบางที นี่มีทุกรุ่นอันนี้ก็รุ่นพิเศษ รุ่นพุทธบันดาลดลดวงหฤทัยบันดาลเสกสรรประสิทธิดังใจสมใจปรารถนาเนี่ยนอนเลย ไปทางบันดาลดลประเภทหัวใจเอกเป็นดังแก้วกระพึกสารพัดนึกเนรมิตสารพัดสิ่ง ประสาทประสิทธิพรชัยมงคลบุญวาสนาพลานิสงส์เป็นเอกอุดมยิ่งยิ่งเรียนเชิญผู้มีบุญมีวาสนา มารองรับร่วมบูชาในครั้งนี้ สมใจแม่เจ้านี้เถิดมาร่วมอานิสงส์นำกันเอาเลย บุญยิ่งยิ่งวาสนายิ่งยิ่ง อ้าว อ้าวมาอึดใจอึดใจ ในวาระอึดใจหนึ่ง อ้าวโอเค อ้าว สามีใส่ข้างขวาให้ภรรยาใส่ให้ส่วนใส่ให้ข้างซ้ายภรรยาใส่ข้างซ้าย ไม่ใช่นี่ภรรยาอันนี้อันนี้ใส่ข้างขวาให้สามี สามีใส่ข้างขวาส่วนภรรยาใส่ข้างซ้าย สมบูรณ์ โอ้ ละใจโยเลย อ้าว บุญวาสนาร่วมอานิสงส์นำกัน ร่วมกันอ้าว แล้ว อ้าว ผู้มีวาสนาภายนอกก็เรียนเชิญเด้อยามนี้ ยามโอกาสเหมาะสะดวกดีเพราะ เหมาะเหมาะสมควรยิ่งๆเรามาร่วมบูชาบุญวาสนาพลานิสงส์ร่วมกัน ธรรมจักรรอดคนมาแก้วข้าจนมาทั้งหลาย เป็นวงล้อธรรมจักร โอเค ทุกอย่าง เออเอา แบบนี้ เอา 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 ล้างมือก่อนเป็นโอกาสที่ว่า
สิทธิเทวา สิทธิราชา สิทธิพุทธา สิทธิธรรมา สิทธิสังฆา สิทธิอาถา อารันตานัง นะโมพุทธายะ มะอา สวาโส ปัญจพุทธา นะมามิหัง
ใจนพุลสถานธรรมรสถิงสังคารวิมูลวิมานทิพย์วิมานทองวิมานแก้วแดนทิพยสถานวิมานแม้แดนอมรทินแดนคนเมืองมนุษย์เลิศภูปมาโถสระโลปจานเยปรังวิรเตปรังวิรเตนังพระเตโชสตุดวงแก้ววิจิลาหกดวงมาเสือเจ้าจากของพระแม่ธาตุมาตจินธนขันนาจิตนาใจของพระแม่ธาตุมาตจินธนขันนาจิตนาใจนพุลสถานธรรมรสถิงจังกรวิเมืองมนุษย์เลิศบุพมาโถสระโลปจานเยปรังวิรเต ตังวิญญาณ รักนังยานามามิหัง พุทโธพุทธานังพุทธตัญจาพุทธปาติตังพุทธามนุปัตโตพุทธโชตังนมามิหังพุทธกาโรกตโปพุทโธตัมโหโหตุจงมาเกิดเป็นพระจงมาเกิดเป็นพระนาคา ดวงแก้ววิจินลาสุวรรณรยตังสังฆามิวจา ดวงแก้วปัทมราสุวรรณรยตังสุริยาจันดามิวจานมนมาจิตุอังกิเรสนาติปาปะกังอัตยังจิตังวิญญาณ ราคนังยานามามิหัง ยะถะจันเนสังวิทยะยะตะธัมมาสปัญญายะยะตะปิณฑังนมามิหังยะกาโรอริยเมตโยบรมโพธิสัตตานิจจสุโต
เอาว่างั้นพนมมืออธิษฐานเอาเด้อ
โห ติจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปังลังเก ปัทมิโก อา นังโห ติ เต สาธุ โนเอวังตวังวิจโย ได้ก่อน หัวใจเงินมานี่
ใจเงินหัวใจเงินให้ปู่หน่อย
แม่ใส่
จุติดวงดังดาวในไตรลา ล้อมเป็นวายุอัคคีวรี นอง ปาตภีสวรรค์นี้ได้แสสอง สิบหกห้องช่องสวรรค์ได้ปั่นแต่ง สิบสี่ชั้นบาดาลวิมานหลัง น้อมนบน้ำสร้างกอนแก่นแก้ว สร้างแปลงทรงนิมิตองค์ใสพองแผ้ว เกิดนอแนวทั้งไตรภพประจบองค์ องค์พระนาคีและพระธิดานาคีไทยที่สาภาคใสละล คณาวิลาวันขนงชั้นกองงอนคันศีลอินทราคัน พระโอษฐ์นั้นดังกันละยาต้องตาใจ ดูทรงสอละคอข้างสุรางนาคทรงเสียนสินจากนาคนาคาพระปันแต่ง เกศาดำละดอกดัวธรณีแปลง ลาเนตรแสงส่องสะกดดูงดงาม จุติเป็นมนุษาเทวาสิน จิตยังโหยหาอาจินถิ่นเคยเนา เพียรบุญสาสมบุญสร้างดังดวงเก่า ปู่ย่าเฝ้าคุ้มครองเจ้าทุกก้าวเดิน เจอทุกสุขสุดหัวพนานา บุญสร้อยหับพลาผลดลทรงอยู่ ทางปันแตงแปงเขียนเวียนจีบอยู่ ทุกทิศหูน้ำยันเจ้าแม่นเต่าคือ สุสิพันนานาแห่งพระธิดานาคีใหญ่ปุยาซ่องสร้างไว้มาลำป่อนว่าอ่อนถวยยุลญาติย้วยให้หน่วยนาคพิลาสินให้แอนอินไปตามลมชายเจือโชมมีลมลันสองก่อนนั้นให้สวมก่อนสอดใส่ถ้ามาลงเลื่อนแต่งไว้สังวันขาดประดับพลอยสอยมณีแก้วแพ้วพันผ่าใส่ผ้าถุงยกกระนกไว้ห่มแพรลิ่วแผ่นทองสองข้างพางแสงต่างกุนทนมีแต้มแต่งสู่คนให้ย่นงามยามป่อนย่อเย็นย่อนเดินก่อนสอดใส่ก้าวขาขวาและสายถวายฟอนทาลำนำยันทานปู่ย่านาคาสวมเสียนเก่าลงมาให้เกิดฤทธิ์ดังจิตตังดังนางฟ้านาคินจินดาเด่นปรากฏเห็นเกิดแล้วถวยลำฟ้อนว่าบูชา โอโนละขอเดชา พระเวทเรื่องเดชพระสัมมาละสาธุสา แม่นย่อก่อนย่อก่อนขึ้นถวยไทยถวายองค์ องค์ทานองค์เจ้าสะพานอยู่องค์อินพรหม ผู้หูเท วาผู้ยิ่งใหญ่ องค์นาคไทยเจ้าบาดาล องค์ญาณผู้เกลิงไกล ขอผู้ญา ญาไทยโมทนาและอยู่ทรงแม่นแต่งองค์ทรงเครื่องถวายเครื่องบูชาให้ได้มา แม่นแก้วสำเร็จแนวโนตามว่าทรัพย์มหา สมบัติล้ำนำส่งให้ครอบครองนำส่งให้ได้ครองนำส่งท่านครอบครอง